คอลัมน์คันปากโดย ชอเชอ ใครบอกป่วย ช่วงที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐมีข่าวลบๆออกมาบ่อย โดยเฉพาะความขัดแย้งภายใน กรณีสสไม่พอใจท่าทีและการเคลื่อนไหวของนายสามารถ เจนชัยจิตรวนิช สมาชิกพรรคและอดีตกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล เรื่องเหมือนจะสงบหลังนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เรียกไปเป่ากระหม่อมดับซ่า จนทุกวันนี้เงียบหายไปแล้ว หรือเรื่องที่มีข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐ จะถูกเขี่ยพ้นพรรคร่วมรัฐบาล เหตุเพราะคนในป่าสร้างความวุ่นวายจนนายใหญ่แห่งค่ายเพื่อไทยทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีไม่พอใจ ถึงขั้นว่าจะเลี้ยงไว้แค่ก๊วนของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเท่านั้น ว่ากันว่าจะมีการริบเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลุงป๊อด พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ น้องชายสุดที่รักในสายเลือดของลุงป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกันเลย ล่าสุดยิ่งมีเค้าลาง เมื่ออาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัตร ผู้แทนการค้าไทยในรัฐบาลปัจจุบันไปรีโนเวทพรรคเศรษฐกิจไทย พรรคเก่าของร้อยเอกธรรมนัส มาเป็นชื่อพรรคกล้าธรรม เมากันว่าถ้าพลังประชารัฐถูกเขี่ยออกจริง พรรคกล้าธรรมจะเป็นพรรคที่ไว้รองรับก๊วนร้อยเอกธรรมนัส และไว้รองรับสสงูเห่าที่จะไปกวาดต้อนเข้ามา วันอังคารที่ผ่านมาเจอลุงป๊อดมาประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เลยจี้ถามถึงกระแสข่าวถูกปรับครม.และเอาพรรคพลังประชารัฐออก คำตอบเดียวที่ได้แนวทางเดียวกับพี่ชายคือ ไม่ทราบ ไม่รู้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือลุงป๊อดตั้งโชว์ให้เห็นว่าร่างกายยังแข็งแรง หลังก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน มีบางคนสัมภาษณ์ว่าสุขภาพไม่ดี ถอดรหัสปฏิกิริยานี้ของน้องชายลุงป้อม เหมือนไม่ยอมง่ายๆ